สวัสดีค่ะ ครัวแม่ลัย Channel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ครัวแม่ลัยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงผัดเผ็ดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะอ่าผัดเผ็ดที่ว่านี้ก็จะเป็นแกงผัดเผ็ดอกไก่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูส่วนประกอบและวัตถุดิบต่างๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ไก่นะคะ อันนี้เราจะใช้ส่วนอกไก่นะคะ อันนี้จะเป็นกะปิ น้ำ เราจะใช้รสดีไก่นะคะ น้ำตาล เกลือ ใบโหระพา พริกสด เราจะใช้พริกเขียวแดงนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันในการทำนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องแกงนั่นเอง เครื่องแกงตราแม่ลัยนะคะ เป็นเครื่องแกงปักษ์ใต้ อันนี้ของเราจะผลิตและจำหน่ายเองนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะไปซื้อกันได้นะคะ ที่ บิ๊กซี Super Center มีวางขายนะคะ หรือสั่งซื้อทาง Lazada หรือจะสั่งตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดแก๊สเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวรอให้กระทะร้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันนี้ใส่เท่าไหร่นะคะ
สองช้อนทัพพีค่ะ
จะใส่น้ำมันไปสองช้อนทัพพีนะคะเพื่อนๆ ตามต่อด้วยอะไรนะคะแม่ลัย
เครื่องแกงผัดเผ็ดค่ะ ห้าสิบกรัม
เครื่องแกงผัดเผ็ดห้าสิบกรัมนะคะจากนั้นก็ใส่อะไรต่อคะ
กะปิค่ะ หนึ่งช้อนชา
ใส่กะปิหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ น้ำจะใส่เท่าไหร่คะ
หนึ่งช้อนค่ะ
อ่า หลังจากนั้นใส่น้ำเข้าไปเลยหนึ่งช้อนทัพพีนะคะ
ปีกับเครื่องแกงให้เข้ากัน
หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
กะปิกับเครื่องแกงเข้ากันแล้วก็ใส่อกไก่ค่ะ
ใส่อกไก่ อกไก่นี้ใช้ประมาณเท่าไหร่ได้นะคะ
ครึ่งกิโล
อกไก่ครึ่งกิโลนะคะ
น้ำหนึ่ง หนึ่งทัพพีค่ะ
อ่า เครื่องแกงสีสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเราได้นะคะ สั่งซื้อทาง Lazada ออนไลน์ หรือทางเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ หรือจะไปซื้อที่ บิ๊กซี Super Center ก็มีวางจำหน่ายนะคะ
แล้วก็ใส่
อ่า หลังจากนั้นเราก็ใส่อะไรต่อนะคะ
หัวมะพร้าวค่ะสองขีด
อ่า ใส่ไปเลยค่ะ ตอนนี้รอให้เครื่องปรุง รอให้เครื่องเดือด เครื่องแกงเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เหลือลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เครื่อง เครื่องแกงก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่อะไรต่อนะคะ
ใส่เครื่องปรุงต่อค่ะ
อ่า ตามด้วยเครื่องปรุงเลยนะคะ
ใส่รสดี รสดีไก่ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายสองช้อนชา แล้วเกลือ อีกปลายช้อนชาค่ะ
เกลือแค่ปลายช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะเดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรต่อคะ
ใส่พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ
ค่ะเขียวแดงเอาความหอมและสีสัน แล้วก็ตามด้วยใบโหระพา
อ่า นี่ใบโหระพานะคะเพื่อนๆใส่ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ตักใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือหน้าตาผัดเผ็ดอกไก่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ อ่า สีสวยมากเลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะเราก็ ทำ อกไก่ ทอดกรอบใบโหระพาด้วยกินกับผัดเผ็ดนะคะ ข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากนะคะ อ่า วันนี้ก็ไปตลาดมาไปซื้อสตอมาด้วยนะคะ นี้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลานะคะ ที่จะตำเครื่องแกง ไม่อยากออกไปนอกบ้าน นะคะ ช่วงโควิดไม่อยากจะออกไป ซูเปอร์มาร์เก็ตก็โทรสั่งเราตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซูเปอร์บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์มีวางจำหน่ายนะคะเพื่อนๆ อ่า สนใจก็สามารถที่จะ ซื้อหาได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะเพื่อนๆ หนึ่งซองนะคะ เพื่อนๆแกงได้เนื้อต่อหนึ่งกิโลนะคะ เนื้อหนึ่งกิโล ใส่แค่กะปิอย่างเดียวนะคะ ค่ะ เพื่อนๆฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเมนูดีๆอะไรเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะคะ สำหรับวันนี้ เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ